เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ แล้วก็จะนำกระดาษ A4 เนี่ยมาพับครึ่งค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการวาดเป็นครึ่งของหัวใจก่อนนะคะ โดยการ จุดตรงนี้ โค้งเป็นหัวใจเลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็จะทำการ ฉีกค่ะ ฉีกตามรอยที่เราวาดนะคะ อาจจะเป็นดวงเล็กหรือดวงใหญ่ก็ได้ค่ะ เราจะทำการฉีก ตามรอยไปเลยนะคะ จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือของเด็กๆด้วยนะคะ การใช้ การประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ก็จะฉีกค่ะ ฉีกเลยค่ะ ฉีกตามรอยที่เด็กๆได้วาดไว้ค่ะ อันนี้เราจะเอาออกไปก่อนได้ค่ะ แล้วก็ฉีกต่อ เมื่อเราฉีกเสร็จแล้วก็จะมีรูปร่างแบบนี้ใช่ไหมคะ พอเรากางแล้วก็จะได้เป็นรูปอะไรคะ รูปหัวใจนั่นเอง ต่อไปเราก็จะทำการเขียนคำว่ารักแม่เข้าไป ในหัวใจของเรานั่นเอง ดูค่ะ รอเรือค่ะ วาดวงกลมขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ไม้หันอากาศบนรอเรือ กอไก่ค่ะ แอสระแอค่ะ ลากลงไปแล้ววงกลมแบบนี้นะคะ มอม้าค่ะ ไม้เอกค่ะ เราก็จะได้คำว่ารักแม่ ต่อไปคุณครูก็จะทำการตกแต่ง คุณครูก็จะวาดเป็นดอกมะลิแบบง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็จะวงกลมแบบนี้ แล้วก็ทำกลีบวงรี เด็กๆอาจจะตกแต่งเป็นรูปต่างๆก็ได้นะคะ แล้วแต่เด็กๆเลย เติมใบไม้ อาจจะวาดตัวเรากับคุณแม่หรือว่าคนในครอบครัวก็ได้นะคะ คุณครูจะตกแต่ง ใส่หัวใจลงไปเยอะๆเลย ของเด็กๆจะเป็นยังไงบ้างนะ แล้วคุณครูจะทำขอบ ทำขอบด้วยค่ะ ต่อไปด้านหน้านะคะเด็กๆด้านหน้าการ์ด คุณครูจะพาเด็กๆมาเขียนคำว่า Love Mom ซึ่งก็แปลว่ารักแม่เหมือนกันนะคะมาดูสิคะมีตัวอะไรบ้าง Love L O V ต่อไปค่ะ E เติมปึ๊บ ปึ๊บเริ่มต่อไปก็เป็นคำว่า mom นะคะ อ้าว M O M เราก็จะได้คำว่า Love Mom แล้วเราก็ตกแต่งบริเวณ ข้างหน้าการ์ดของเราหรืออาจจะวาดเป็นหน้าเรากับคุณแม่หรือว่าคนในครอบครัวหรือว่าจะเป็นดอกไม้สิ่งที่เด็กๆชอบนะคะวาดลงไปเลย คุณมีผีเสื้อด้วยนะ เด็กๆชอบอะไรเด็กๆก็วาดตามที่เด็กๆชอบเลยนะคะ แบบนี้คุณครูจะลองวาดใบหน้าดูนะคะ เป็นผู้หญิงผมสั้น หน้าตายิ้มแย้ม ต่อไปก็เป็นหน้าของเด็กคนหนึ่ง หน้าของเด็กคนนี้ก็ยิ้มแย้มเหมือนกันค่ะ ปึ๊บ วาดหัวใจ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอนนี้การ์ดของคุณครูเสร็จแล้วนะ ของเด็กๆจะเป็นยังไงบ้างนะ เด็กๆก็สามารถนำการ์ดไปให้คุณแม่ ไปให้คนในครอบครัว หรือคนที่เรารัก เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปนะคะ